ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ wisit boonsom นะครับ เว็บไซต์ www.wiring-jz.com นะครับ ที่รู้จักกันดีในนามของสอนวายสายไฟนะ วายสายไฟเครื่องยนต์นะครับ หรือพวกซ่อมเกียร์ออโต้ซ่อมวงฮอนเกียร์ออโต้พวกนี้เราก็ทำกันนะวันนี้ นะจะมาขอแนะนำเรื่องของวงจร มอเตอร์สตาร์ทนะครับอันดับแรกมารู้จักชื่ออุปกรณ์ก่อนนี่มอเตอร์สตาร์ทนะครับ รีเลย์มอเตอร์สตาร์ทแบตเตอรี่นะครับสวิตช์กุญแจคอพวงมาลัยอันนี้ safe เกียร์ภาษาช่างเขาเรียกกันนะครับ หรือสวิตช์สตาร์ทนิรภัย inhibitor switch ก็แล้วแต่นะครับ มันเรียกได้หลายชื่อสั้นๆก็คือ safe เกียร์เราอยากกล่อง ECU ตัวนี้นะครับเป็นกล่อง ECU นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องอันดับแรกก็ต้องเลื่อนคันเกียร์ไปที่ P กับ N เพื่อให้สตาร์ทได้ก็คือตัวนี้นะครับพอเลื่อนไป P กับ N ขั้ว2กับ3มันจะต่อกัน พอ2กับ3ต่อกันคุณบิดสวิตช์สตาร์ท ไฟ 12 โวลต์ผ่าน 2 ออก 3 เข้า 8 5 ออก 8 6 รีเลย์มอเตอร์สตาร์ทครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็ก ดูดนางแท็กให้ 30 8 7 ต่อกันจ่ายไฟ ไปเข้าขั้ว 50 มอเตอร์สตาร์ท กดลวดดึงกดลวดยึดเกิดสนามแม่เหล็กดึงหน้าแท็กต่อเป๊ะจ่ายไฟจากขั้ว 30 นะครับเข้ามอเตอร์สตาร์ท ลงกาวครับมอเตอร์สตาร์ทก็หมุน ในขณะที่เราสตาร์ทนี้นะครับ ไฟ 12 โวลต์จะวิ่งผ่านมานี้แล้วก็เข้ามาที่กล่อง ECU ที่ขั้ว STA สัญญาณ STA เพิ่มปริมาณการฉีดขณะสตาร์ทเพื่อให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายหน้าที่ของมันนะครับ พอคุณสตาร์ทเครื่องติดปุ๊บ คุณก็ปล่อยสวิตช์สตาร์ทกลับคืนตอนนี้เครื่องติด คันเกียร์อยู่ตำแหน่ง P กับ N สัญญาณ NSW เป็น 12 โวลต์ หรือเป็น 0 โวลต์เรามาดูกันนะครับไฟ 12 โวลต์จะวิ่งมานี้ครับปื๊ดออกมานี้ผ่านขั้ว2ออก3เข้า 85 ออก 86 ลงกาวแสดงว่า P กับ N นะด้านเกียร์ P กับ N ไฟ 12 โวลต์วิ่งหนีมาลงกาวคำสั่งที่ M/C รับรู้ได้คือ 0 โวลต์ 0 โวลต์เขาก็จะไปลดปริมาณการฉีดควบคุมรอบเดินเบาอันนี้ก็คือเกียร์ว่างนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนคันเกียร์ไปที่ D 2 กับ 3 มันแยกออกจากกันนะครับเลื่อนคันเกียร์ไปที่ D ปุ๊บเราก็ขับรถไปปุ๊บไปเจอไฟแดงเหยียบเบรกเหยียบเบรกคันเกียร์ยังค้างอยู่ที่ D นะครับค้างอยู่ที่ D 2 กับ 3 แยกออกจากกันตอนนี้ไฟ 12 โวลต์วิ่ง ผ่านออกมาที่ขั้ว NS มาถึงขั้ว2ไป 3 ไม่ได้เพราะแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นคำสั่ง 12 โวลต์ยิงเข้า M/C เป็น 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์คำสั่งนี้ก็คือเพิ่มปริมาณการฉีดเร่งรอบเดินเบาเพราะในสภาวะนี้ก็คือรถเราติดไฟแดงอยู่เราเหยียบเบรก คันเกียร์อยู่ตำแหน่ง D มันมีโหลดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สั่งเพิ่มปริมาณฉีดแล้วก็เร่งรอบให้สูงไว้นะครับอันนี้คือหน้าที่ของ NSW เพราะฉะนั้น NSW จะมี 0 โวลต์กับ 12 โวลต์นะครับ นะ คำสั่งของเขาส่วนตัวนี้คำสั่งก็คือ 12 โวลต์นะครับเพิ่มปริมาณการฉีด ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆ เอาไว้ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ หรือใครมีคำถามก็อย่าลืมนะครับโทรมาได้เลยครับ 0815140369 ผมอาจารย์ wisit ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้ครับผม หรือจะติดตามในไทม์ไลน์หรือในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าใน ID Line ผมก็ wiring-jz89 นะครับ ID Line นะครับ ทบทวนอีกที wiring-jz89 ผมอาจารย์ wisit ขอบคุณครับ